An East Dallas home is quickly becoming the talk of the Halloween season. We sent CBS 11 photographer Jay Johnson to check it out. We do want you to know the video might be disturbing for some, especially young kids, but we want to reiterate this is a Halloween display. This is not real, yet it is so lifelike the cops were called.
We've got a bloodbath brewing. It's about to get worse. Ouch! We got a few people that didn't make it. The house is full of zombies. We've got a lot of blood. Yeah! I mean, anybody that doesn't look at this and crack up, there's something wrong with them. The neighbors, the kids love it.
It's perfect for Halloween. It's pretty spooky. I saw it first on the internet and it looks real. If you didn't know what you were looking at, you might have to do a double take, yeah.
It's hilarious. I like seeing the reaction I get out of people. I don't mind upsetting people a little bit. There was a lady across the street that didn't like it so much, and I suspect that she called the police. They were afraid who was going to answer the door, I'm sure. But I showed up and I said, hi. <laughs> They said, would this all be yours? I said, what? Oh, you mean the bodies and all the blood? Yeah, that would be mine. Yeah, I don't like Halloween, but I do like gore. The next year is going to be nuts.
<laughs> I'm so grossed out right now. Thanks for watching CBS 11 News, the ones for Texas. News at 5 is next. Always stream.
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวรอบโลกกับ Let's See by วนิดานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปดูข่าวที่เข้ากับเทศกาลในช่วงนี้นะคะ ก็คือเทศกาลฮาโลวีน ยิ่งเข้าใกล้กับฮาโลวีนเท่าไหร่เนี่ย หลายคนเขาก็จะมีการตกแต่งบ้านกันนะคะ ก็เป็นการได้ปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในการแต่งตัวหรือว่าตกแต่งบ้านกันอย่างเต็มที่ เหมือนกับหนุ่มคนนี้นะคะ ที่เขาได้แต่งบ้านในคอนเซปต์เลือดสาด เล่นเอาคนตกใจจนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบกันเลยทีเดียว โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่รัฐเท็กซัสนะคะ เมื่อมีหนุ่มชื่อสตีเวนโนวัคศิลปินผู้มีความคิดสร้างสรรค์ได้ตกแต่งบ้านเขาด้วยคอนเซปต์การฆาตกรรม ไม่ว่าจะเป็นสวนหน้าบ้านหลังคาบ้าน ล้วนเต็มไปด้วยร่างมนุษย์และก็เลือดนะคะ การตกแต่งบ้านต้อนรับฮาโลวีนเนี่ยเริ่มต้นด้วยผีหน้าตาสยดสยอง แล้วก็เครื่องพ่นควันที่ค่อยๆ สร้างบรรยากาศอันน่าขนลุก ก่อนจะนำไปสู่ฉากสยองขวัญนะคะ โดยหุ่นคนเสมือนจริงเต็มไปด้วยเลือดกระจัดกระจายไปทั่วหน้าบ้าน แต่ละตัวเนี่ยดูเหมือนต้องเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง ทั้งโดนขวานจามค้อนทุบหรือว่าตู้เซฟหล่นใส่จนหัวแล้วก็สภาพดูไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีถุงสีดำที่มีร่างอยู่ข้างใน โดยข้างๆถุงมีรถเข็นบรรทุกชิ้นส่วนอวัยวะคนที่เหมือนถูกฆ่าหันศพอย่างน่าสยดสยอง สตีเวนกล่าวว่าเขาทำอุปกรณ์ตกแต่งเหล่านี้ด้วยตัวเขาเอง มันค่อนข้างแพงนิดนึงเพราะเสียเงินไปกับการทำเลือดปลอม เวลาฝนตกน้ำฝนจะล้างคราบเลือดปลอมพวกนี้ออกไปหมด แล้วเขาก็จะเอามาทาใหม่ในตอนเช้า เมื่อมีคนเดินผ่านเข้ามา เห็นเขากำลังทาเลือดปลอมใหม่เขาก็โบกมือทักทายและทุกคนก็ทักทายกลับเป็นเรื่องปกติ ทีนี้แต่ก็มีบางคนที่ไม่สนุกด้วยถึงกับโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็รู้สึกตลกหลังเห็นรถตำรวจ2คันจอดอยู่หน้าบ้าน เมื่อตำรวจเห็นการตกแต่งบ้านของเขาก็ถึงกับถามว่ามันเป็นของจริงหมดหรือเปล่า สุดท้ายก็ได้รู้ความจริงว่าทั้งหมดเป็นของปลอม เป็นแค่การตกแต่งเพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนเท่านั้น ตำรวจถึงกับขอถ่ายรูปเก็บไว้เพราะความเหมือนนั่นเอง หลังจากเรื่องเผยแพร่ออกไปก็ถึงกับมีนักข่าวมาสัมภาษณ์มากมาย สตีเวนกล่าวว่าเทศกาลฮาโลวีนเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านหลายคนถึงกับตั้งตารอว่า ปีหน้าเนี่ยสตีเวนจะตกแต่งบ้านในแบบไหนกันนะคะ วันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ แล้วก็ เป็นความประทับใจเป็นความชอบของ ผู้คนที่เขาได้ปล่อยความคิดสร้างสรรค์ออกมานะคะ ก็มีบางคนชอบบางคนก็กลัวบางคนก็ไม่ชอบ วันนี้ต้องจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ